สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ 2 พฤษภาคม 2025 กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียน พระเจ้าต้องการให้ท่านรับรู้ความจริงว่า ใจจริงๆของลูกไม่เคยคิดที่อยากจะทำบาปเลย นี่คือข่าวดี เมื่อเราได้รับความรอดในพระคริสต์เรากลายเป็นสิ่งสร้างใหม่ที่มีใจใหม่ ที่ไม่อยากทำบาปอีกต่อไป ในพระธรรม2โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 17 ได้บอกว่า ฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ บังเกิดใหม่ สิ่งเก่าๆทั้งหมดได้ล่วงไป สูญสิ้นไป ได้ตายไปแล้ว จงมองให้เห็นเถิด ทุกสิ่งทั้งหมดเป็นใหม่ทั้งสิ้น พระเจ้าทรงให้เรามีหัวใจใหม่ และจิตวิญญาณใหม่ที่สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระองค์ ในพระธรรมเอเสเคียลบทที่ 36 ข้อที่ 26-27 ได้บอกว่า พระเจ้าตรัสว่าเราจะให้จิตใจใหม่แก่เจ้า และใส่วิญญาณใหม่ในเจ้า เราจะขจัดใจหินออกจากเจ้า และให้เจ้ามีใจเนื้อ เราจะใส่วิญญาณของเราไว้ในเจ้า โน้มนำเจ้า ให้ปฏิบัติตามกฎหมายของเรา และใส่ใจรักษาบทบัญญัติของเรา หลังจากที่พระเยซูคริสต์กระทำสำเร็จแล้วตามสัญญาคือสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และเป็นขึ้นมาใหม่ในวันที่3พระเจ้าได้ใส่ใจใหม่ ใจเนื้อ ใจที่เชื่อฟังแทนใจเก่าที่เป็นบาป ดื้อด้านเหมือนหิน กลายมาเป็นวิญญาณและจิตใจที่เหมือนพระเยซูคริสต์บังเกิดใหม่จากวิญญาณนิรันดร์ของพระเจ้า มีลักษณะของพระเจ้าแล้ว ใจใหม่ของเราไม่ใช่ใจที่หลอกลวงหรือบาปอีกต่อไป แต่เป็นใจที่ปรารถนาสิ่งที่ดีชอบธรรมและบริสุทธิ์เหมือนพระคริสต์ในฐานะผู้เชื่อเรามีจิตใจของพระคริสต์และสามารถคิดตามพระประสงค์ของพระเจ้า ในพระธรรม1โครินธ์บทที่2ข้อที่16ได้บอกว่า ใครหรือที่จะหยั่งรู้ใจขององค์เจ้าชีวิต เพื่อที่จะสั่งสอนพระองค์ได้ แต่เราเข้าใจสิ่งเหล่านี้เพราะเรามีใจของพระคริสต์เราได้รับการสร้างใหม่ในพระคริสต์พระเจ้าให้กำเนิดเราใหม่เพื่อทำสิ่งที่ดีที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้เรา ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อที่10ได้บอกว่า เพราะเราทั้งหลายเป็นผลงานศิลปะชิ้นเอกที่ประณีตยอดเยี่ยมของพระเจ้าที่สร้างสรรค์ขึ้นในพระเยซูคริสต์ซึ่งวิญญาณได้บังเกิดใหม่ พร้อมที่จะให้พระเจ้าใช้เพื่อทำการดีต่างๆ ซึ่งพระเจ้าได้เตรียมไว้ล่วงหน้าแล้ว เพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตที่ดีเป็นไปตามแผนการของพระองค์ และใจใหม่ของเรานี้เป็นใจที่เชื่อฟังและปรารถนาที่จะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า เหมือนพระคริสต์เชื่อฟังพระบิดา ในพระธรรมโรมบทที่ 6 ข้อที่ 17 พระคัมภีร์กล่าวว่า แต่ขอบคุณพระเจ้าที่แม้ท่านเคยเป็นทาสของบาป ท่านก็ได้เชื่อฟังจากใจต่อแบบแผนของคำสอนที่ท่านได้รับ พระเจ้าอวยพรครับ